เจริญธรรม ผู้ใฝ่สู่ความเจริญทุกทุกท่าน เราจะไปสู่ความเจริญได้ ก็ต้อง อาศัยปัญญา ปัญญาที่จะรู้ ใน ระดับต่างๆ ในเรื่องต่างๆ ปัญญาที่จะรู้ อย่างชัดแจ้ง รู้ตรง ตามสัจจะ ที่เป็นจริง รู้ จิต สภาวะ ที่มันจับต้องได้ยาก รู้ กาย ที่เราแม้นจะคิดว่ามองเห็นได้ชัดเจนจับต้องได้ง่าย แต่หลายคนก็ไม่ได้รู้ นี่ขอเริ่มต้นด้วย บทกลอน ที่เกี่ยวกับเรื่องของการรู้ รู้กายทั่วพร้อม จิตน้อมกุศล รู้กายไร้ตน จิตยนต์ธรรมดา รู้จิตสายไหว จิตในเวทนา รู้ทันสัญญา จิตสังขารารู้ทัน อย่างที่กล่าวว่า รู้ ก็คือรู้ตามความเป็นจริง ความเป็นจริงคืออะไร ความเป็นจริงคือว่า ทั้งหลายที่เราได้เห็น ทั้งหลายที่เราเป็นไป ทั้งหลายที่ประกอบเป็นตัวเรา หนีไม่พ้น มีแค่ รูปกับนามเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราได้รู้ไหม ว่ารูปเราเป็นอย่างไร กายเราเนี่ย ที่เราเห็นอยู่เนี่ยที่มันเคลื่อนไหว ที่มันนิ่ง ที่อยู่ในอิริยาบถต่างๆอิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อย รู้ไหม ว่า มันเป็นอย่างไร มันสะอาดมันสกปรกมันประกอบไปด้วยอะไร แล้วมันจะเป็นไปอย่างไร งั้นลองดู คำว่ารู้กายทั่วพร้อม เราเห็นทุกสิ่ง ที่มันเคลื่อนไหวเราเห็นไหม เรากำลังมองอะไรเรารู้ไหม เรากำลังฟังอะไรเรารู้หรือไม่ เราได้กลิ่นอะไรเราลิ้มรสอะไร เราสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงอย่างไรเรารู้ไหม ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้ตามความเป็นจริง ว่าผัสสะที่มากระทบเหล่านี้ หรือสิ่งที่เรากำลังเคลื่อนไปมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มันก็ย่อมเป็นกุศล แต่หลายๆครั้ง เราไม่ได้รู้ทัน ไม่ได้รู้ทั่วพร้อม ปล่อยให้อกุศล มันเกิด เพราะงั้นเอาแค่กายเราเอาแค่รูปนี้เนี่ย เราจะเคลื่อนมือ ไปจับอะไร เรารู้ตัวไหม เรามีสติรู้เท่าทันไหม ได้รับการอนุมัติจากสติหรือยัง เราจะมองอะไร เราได้รับการอนุมัติจากสติหรือยัง ถ้าได้รับการอนุมัติจากสติ มองโดยไม่ขาดสติ ก็เป็นกุศล หูเราที่ฟังอะไร เราตั้งใจฟังไหม รู้ไหมว่ากำลังฟัง ตั้งใจฟังในสิ่งที่เป็นกุศลไหม นี่ก็รู้ จมูกล่ะ ได้กลิ่น โดยตั้งใจไหมได้รับการมาจากสติไหมที่จะดมกลิ่นนี้ ลิ้นรับรสก็เช่นเดียวกัน กายที่จะถูกต้องสัมผัส ต่างๆ ประกอบไปด้วยสติ ที่รู้ สัมปชัญญะ ที่เท่าทัน หรือไม่ จะได้แยกได้ว่า เรา กำลัง อาศัยกายนี้อาศัยรูปนี้ นำไปสู่จิตอันเป็นกุศลหรือไม่ เมื่อไหร่ที่เรา ขาดสติไม่รู้ตน จิตเราก็ย่อมนำไปสู่ อกุศล เมื่อไหร่จิตเรารู้เท่าทันก็ย่อมไปสู่ กุศล เราจะสังเกตว่า ในชีวิตเราเนี่ย หนีไม่ค่อยพ้นแค่คำสองคำที่บอกว่ากุศลหรืออกุศล ถ้าเราได้ฟังคำตรัสของพระพุทธองค์ พระองค์เคยตรัสไว้ในพระสูตรหนึ่งว่าที่พระองค์ต้องออกแสวงหา โมกขธรรม ละ เพศคฤหัสถ์สู่เพศบรรพชิต พระองค์ตั้งใจ ที่จะหาให้รู้แจ้งว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล เห็นไหมเป็นเป้าหมายเริ่มแรกนะ ต้องการแสวงหาว่าอะไรคือกุศล อะไรคืออกุศล ด้วยเหตุอะไร ด้วยเหตุในสมัยนั้นเนี่ยหลายๆคน ก็ยังแยกแยะไม่ออก สิ่งที่คิดว่าเป็นเรื่องดี แต่ตามสัจจะอาจจะไม่ใช่ดีก็ได้ สิ่งที่คิดว่าเป็นเรื่องไม่ดีตามสัจจะ อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ เพราะงั้นตั้งแต่พระองค์ตัดสินใจจะออกบวชก็เพื่อจะแสวงกุศลและอกุศลเป็นบาทฐานซะก่อน เพราะงั้นวันนี้เนี่ย แค่คำว่ากุศลและอกุศล ก็เป็นเรื่องที่เราต้อง ตระหนัก ตระหนักอะไร ตระหนักว่ากุศลคือความดีงามทั้งหลายแหละเราอยากให้เกิดไหมเราอยากให้เกิดอกุศลเราอยากให้เกิดไหมเราไม่อยากให้เกิด พระองค์ก็เลยได้เตือนเราในเรื่องของ เราต้องมี ความเพียรที่ชอบ หรือถ้าในมรรคมีองค์แปดก็ใช้คำว่าสัมมาวายามะ ความเพียรไม่ใช่เพียรเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น ความหมายของสัมมาวายามะคือเพียร เกี่ยวกับกุศลและอกุศลนั่นแหละเพียรอะไร เพียรในสี่ประการคือ เราต้องเพียรที่จะไม่ให้อกุศลที่ยังไม่มี เพียร ไม่ให้มันมีขึ้น ประเด็นที่สองคือเพียร ให้อกุศลถ้ามันมีอยู่แล้วเนี่ยเพียรให้มันหมดไป ประเด็นที่สาม เพียร ให้กุศลที่เรายังไม่มี ได้บังเกิดมีขึ้น และประเด็นที่สี่ คือเพียรให้กุศลที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยให้มันเจริญยิ่งขึ้นบริบูรณ์เต็มรอบยิ่งขึ้น นั่นคือสิ่งที่เราต้องเพียรเกี่ยวกับกุศลและอกุศล นอกจากรู้กายทั่วพร้อมจิตน้อมกุศล ยังต้องรู้กายไร้ตน จิตยนต์ธรรมดา รู้กาย ว่ามันไร้ตัวตน ไร้ซึ่งอัตตาความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตน เมื่อไหร่ที่เรายังยึดมั่นถือมั่น ว่าเนี่ยเป็นตัวเป็นตน เป็นเราเป็นของเรา เราก็ยังมีเครื่องร้อยรัดผูกพัน ซึ่งพระองค์ก็ได้ตรัสไว้เช่นเดียวกัน ในสังโยชน์ เบื้องต้นเลย สังโยชน์อันแรกคือ ให้เราละ ละอะไร ละสักกายทิฏฐิ ความหมายก็คือละตัวตนนี่แหละเรื่องเดียวกัน สักกายทิฏฐิ อะไร สักกายะคือสิ่งที่มีอยู่จริงทิฏฐิคือมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิด ความเห็นผิดในสิ่งที่มีอยู่จริง สิ่งที่มีอยู่จริงคืออะไร ทั้งหมดมันเป็นแค่รูปนามขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นคือสิ่งที่มีอยู่จริง แต่เราไปเห็นผิด ในสิ่งที่มีอยู่จริง คือไปเห็นผิดแทนที่จะเห็นเป็นรูปนามขันธ์ห้าเราไปเห็นเป็นตัวเป็นตน เป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขานั่นเอง เมื่อพระองค์ถึงได้บอกว่าให้เราละสังโยชน์ตัวแรกเลยคือละสักกาย ทิฏฐิ คือรู้ ว่ามันเป็นแค่รูปนามขันธ์ห้านะ งั้นเรารู้กายเราเนี่ย รูปนามเราเนี่ย ว่า ไม่มีตัวตน นั่นคือสิ่งที่เราตระหนัก แล้วปัญหาของคนหลายๆคนหนีไม่พ้น ด้วยความที่ยึดมั่นว่าเป็นตัวฉันมีอัตตาอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนู้น คนอื่นมา มาละเมิด มาลำเลิก มาก้าวก่ายในความเป็นตัวตน ก็มักทนไม่ได้ บางครั้ง คนอื่นไม่ได้มาละเมิด ไม่ได้มาก้าวก่ายความเป็นตัวตนแต่ไอ้กรอบแห่งความเป็นตัวตนของเราที่มันกำหนดขึ้นมา ฉันเป็นอย่างนี้ คนอื่นไม่เห็นความสำคัญหรือ คนอื่นไม่รู้เลยว่าฉันเป็นใคร นั่นแหละคือสักกายทิฏฐิ ที่จะต้องเร่งรัด ให้ได้ และจริงๆตนเรามันมีไหม ไอ้เราเนี่ยมันมีไหมของของเรามันมีไหม ทุกอย่างเป็นไปตามที่เรามุ่งหวังบังคับบัญชาจะให้เป็นเรากำกับควบคุมได้ใช่หรือ ในความจริงเราก็ไม่สามารถไปกำกับควบคุมมันได้ เพราะอะไรเพราะทุกสิ่งเป็นไปตาม เหตุ ตามปัจจัย เป็นไปตามสิ่งที่พึงจะต้องเป็น ก็คือเป็นไปตามธรรมดา ธรรมดา ของปัจจัยการทั้งยี่สิบสี่ งั้นรู้กายไร้ตน จิตยนต์ธรรมดา จิตต้องเห็นในความเป็นธรรมดา ของแต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่มันเป็นไป สุบรู้กายทั่วพร้อมเพื่อจิตน้อมกุศลรู้กายไร้ตนจิตยนต์ธรรมดา รู้จิตสายไหว จิตในเวทนา รู้ทันสัญญาจิตสังขารารู้ทัน รู้จิตสายไหว คำว่ารู้ รูปนาม รู้รูปอาจจะเห็นได้ชัด แต่รู้จิต จิตมันละเอียด จิตมันไว จิตไปได้ไกล จิตมันไม่มีตัวตน เพราะฉะนั้นจิตที่มันส่ายไหวทุกครั้งเนี่ย ทำไมมันถึงส่ายไหว เหตุที่จิตมันส่ายไหว เพราะมันถูกกระทบ เกิดผัสสะนั่นเอง ผัสสะเกิดจากอะไร เกิดจากอายตนะภายนอกหรือเรียกว่าอารมณ์ มันประกอบไปด้วยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ กับมีอายตนะภายในหรือเรียกชื่อหนึ่งว่าสลายตนะคือตาหูจมูกลิ้น กายใจ มีอายตนะภายในมีอายตนะภายนอกหรือมีสลายตนะมีอารมณ์ ก็ยังไม่เกิดการกระทบยังไม่เกิดผัสสะ แต่มันก็มีอีกชุดหนึ่งเข้าไปเกี่ยวข้อง คือมีวิญญาณมีตัวรู้ทั้งหลายเข้าไป มีจักขุวิญญาณ เมื่อไปประกอบกับ จักขุประสาทหรือตา ประกอบกับ รูป หรือรูปารมณ์พอครบสามองค์ประกอบ อายตนะภายนอกภายในและวิญญาณนั้นเข้าไปรู้ จึงเกิดเป็นผัสสะ พอเกิดเป็นผัสสะปั๊บ สิ่งที่ตามมาแน่ๆจะใช้คำว่าตามก็ไม่ได้ พระองค์ได้ตรัสว่าผัสสะ เวทนา และสัญญา มันเกิดพร้อมกันทันทีนะ ผัสสะเจตสิก เวทนาเจตสิกสัญญาเจตสิก เป็นสามเจตสิก ในเจ็ดเจตสิกซึ่งเกิดพร้อมกับจิตทุกดวง ที่เราเรียกว่าสัพพจิตตสาธารณเจตสิก เพราะงั้นเมื่อไหร่ ที่อายตนะภายนอก อายตนะภายใน และตัววิญญาณนั้นๆครบ สามอย่างก็เกิดเป็นผัสสะ เกิดเป็นผัสสะทันทีเวทนาเกิดทันทีเช่นกันสัญญาเกิดทันทีเช่นกัน มีผัสสะปั๊บเลี่ยงไม่พ้น เวทนามาพร้อมกัน เวทนาคือความรู้สึก รู้สึกอะไร ทันทีที่มีผัสสะ เวทนาก็มาพร้อมกัน อาจจะเป็นสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ซึ่งที่เรามักเรียกกันว่าอุเบกขาเวทนานั่นเอง เราก็จะเห็นได้ว่า จิตที่ส่ายไหวเนี่ยเรารู้ทันไหม แล้วเรารู้ไปถึงเวทนาไหม ว่าอันนี้เป็นอย่างนี้ แล้วเรารู้สึกสุขทุกข์หรือเฉยๆ สัญญาที่เกิดพร้อมกันเช่นกันเรารู้เท่าทันไหม สัญญาคือความหมายรู้จำได้ เกิดจากอะไร เกิดจากจิตที่เราสั่งสมสั่งสมสั่งสมเข้าไป คนสองคนประสบกับเรื่องเดียวกัน ประสบกับผัสสะลักษณะเดียวกัน แต่อาจจะเกิดเวทนาไม่เหมือนกัน เป็นเพราะเราสั่งสมสัญญาที่ไม่เหมือนกัน เช่น คนคนหนึ่ง ได้ฟังเสียงเสียงหนึ่ง ด้วยสัญญาที่สั่งสมมาอีกแบบหนึ่ง ฟังเสียงนั้นปั๊บ เกิดสุขเวทนา แต่คนอีกคนหนึ่ง ได้ยินเสียงเดียวกันนั่นแหละ แต่สัญญาความหมายรู้จำได้ที่สั่งสมมา มันสั่งสมว่าไอ้เสียงอย่างเงี้ยมันเป็นความหมายในทางไม่ดี เวทนาที่เกิดมันก็กลายเป็นทุกขเวทนาทันทีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ทั้งผัสสะทั้งเวทนาและสัญญา มันอยู่ที่เราหมั่นสั่งสมอะไรเข้าไป ในจิตเรา เราสั่งสมความหมายที่เป็นทางกุศล ก็สั่งสม สั่งสมสั่งสม กุศลต่อเรื่องนั้นเข้าไปในจิต แล้วจิตเราเนี่ยมันไวมาก หนึ่งลัดนิ้วมือ จิตเกิดดับ แสนโกฏขณะ โกฏคือสิบล้านเพราะงั้นแสนโกฏขณะเท่ากับหนึ่งล้านล้านขณะ เราหมายจำว่าสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งไม่ดี แค่หนึ่งลัดนิ้วมือ สิ่งนี้จะตอกย้ำลงไปในจิตเราหนึ่งล้านล้านครั้งว่ามันไม่ดี ฉันใดกลับกันก็ฉันนั้น สิ่งที่เกิดขึ้น แต่เราตีความว่าเป็นเรื่องดี หนึ่งลัดนิ้วมือนั้น เราก็บันทึกลงไปในสัญญาความหมายรู้จำได้ ของเรานับเป็นล้านล้านครั้งว่าเป็นเรื่องดี เพราะงั้นสิ่งที่เกิด ต้องย้อนกลับมาว่าเรารู้เท่าทันไหม เราจะรู้เท่าทันเราอาศัยอะไร อาศัยสติ ระลึกได้ อาศัยสัมปชัญญะ ความเห็นจริง เฉพาะหน้า รู้ตัว ตามความเป็นจริงเฉพาะหน้านั้น เพราะฉะนั้น การรู้จิตสายไหว รู้จิตในเวทนา รู้ทันสัญญา กลายเป็นเรื่องใหญ่มาก ทำไมบอกกลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะถ้าจิตเราประกอบไปด้วยอวิชชาคือความไม่รู้จริง พอไม่รู้จริงปั๊บ มันจะเกิดการปรุงแต่งขึ้นมาทันที จิตสังขารา การสังขารมันจะเกิดขึ้นทันที ทันที ที่ มีผัสสะ เวทนาสัญญา ถ้าเรามีปัญญารู้เท่าทัน มีปัญญา อันเป็นกุศล ถ้าเราปรุง เราก็จะปรุงจิตไปในทางกุศล แต่ทันทีที่เกิดผัสสะเวทนาสัญญา แล้วจิตเรา มันเป็นอวิชชา มันก็จะปรุงแต่งจิตไปในทางอกุศลเช่นเดียวกัน เพราะงั้นทั้งหมดทั้งปวง คำว่ารู้จึงเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเรารู้เท่าทัน ต่อให้มีผัสสะ มีเวทนา มีสัญญาอย่างใด เราก็จะรู้เท่าทัน ที่จะไม่ปรุงให้กลายเป็นอกุศล ไม่ปรุงจิตอกุศลให้มันเกิด ถ้าจะปรุง ปรุงแต่จิตกุศล นั่นคือคำว่าเรารู้ทัน ก็ขอให้เรา ได้เข้าใจ ในรูปในนามนี้ ในขันธ์ห้าของเรา คือรูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณตัวรู้ และรู้เท่าทันมัน ก็ขอปิดท้ายด้วยบทกลอนบทนี้ บทเดิมนี้รู้จิต รู้กายทั่วพร้อมจิตน้อมกุศล รู้กายไร้ตนจิตยนต์ธรรมดารู้จิตสายไหว จิตในเวทนา รู้ทันสัญญาจิตสังขารา รู้ทัน ขอเจริญธรรม ให้พวกเราได้นำสิ่งดีเข้าสู่ชีวิต อนุโมทนา